3 2 1 สวัสดีครับ อาจาก flex_trainingstudio.com นะครับ ก็พี่เปิดมาเนี่ยกับหัวข้อที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงดราม่าหรือคนจะกดด่าพอสมควรว่า ท่า lat pull down ที่คนนิยมฝึกกัน แม่งไม่ใช่ท่าเล่นปีกว่ะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนประสบ เราทำความเข้าใจร่วมกันก่อนว่าไอ้ท่าที่คนหลาย ๆ คนเนี่ยที่เข้าใจกันผิดเนี่ย ซึ่งมักจะเป็นท่าที่เป็นบาร์ก้านยาวจับมือกว้าง แล้ว กดลงแอนอกรับ ยืดอกแอนอกรับแบบนี้ จริง ๆ มันไม่ใช่ท่าเล่นปีกเว้ย ต่อให้ชื่อ lat pull down หรือที่เรียกมาจากว่า latissimus dorsi หรือกลุ่มกล้ามเนื้อปีกก็ตามแต่ แต่ไม่ใช่ท่าฝึกปีก ฟังดูอาจจะแบบไอ้เฮียพี่อาร์มึงอะไรของมึงวะเนี่ย ใช่ ต้องบอกก่อนว่าวิทยาศาสตร์ของการเพาะกายเนี่ย <coughs> มันขยับไปไกลแล้ว แต่ว่าเรายังใช้ ศัพท์แสงเดิมๆอยู่ดังนั้นจริงๆแล้วอันนี้ก็จะมาไขข้อข้องใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับโอเค ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักว่าเฮ้ยทำไมมันถึง ไม่ใช่ท่าฝึกปีกอะ พวกเองทั้งหลายแหละที่ดูคลิปนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจตั้งแต่รากเลยเว้ย คือเอาง่ายๆคือกูจะยกมาตั้งแต่ ความเข้าใจเรื่องกล้ามเนื้อก่อนว่าเฮ้ยถ้ากูพูดเรื่องนี้เนี่ยคือสะบักนะ อันนี้คือกลุ่มปีกนะ ทำงานคนละอย่างกันนะ การเคลื่อนไหวอะไรยังไงแตกต่างกันนะนู่นนี่นั่น เดี๋ยวจะ เริ่มตั้งแต่รากแล้วจะมาขมวดปมและเองจะอ๋อในตอนสุดท้าย ก็ตามสไตล์ชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อตอบหนึ่งคำถามให้พวกเองฟังคำถามเดียว โอเค <coughs> อ่ะเริ่มต้น ความเข้าใจร่วมและหน้าที่ของปีกสะบัก ความเข้าใจร่วมในที่นี้เนี่ยก็คือว่า โอเค ถ้าพี่พูดถึงปีกมันคือปีกก็คือ latissimus dorsi กับถ้าเป็นกลุ่มสะบักเนี่ยพี่ใช้คำว่ากลุ่มสะบักเพราะว่าพี่จะพาดพิงไปถึง 2 มัดหลักๆ ก็คือมัด rhomboid กับมัด trapezius มัด rhomboid กับมัด trapezius เนี่ยมันจะทำหน้าที่ค่อนข้างคล้ายกันก็คือว่าจะห่อไหล่ไปข้างหน้า อย่างนี้แล้วก็ยืดอกเปิดไหล่แบบทหารก็คือทรงไหล่ไปด้านหลังยืดอกเปิดไหล่แบบทหาร ทีนี้เนี่ยในส่วนของ trapezius เนี่ยมันก็จะทำอีกหน้าที่หนึ่ง <coughs> เพิ่มขึ้นมาจาก rhomboid ก็คือการยักไหล่ขึ้นหรือยกไหล่แบบนี้ อันนี้คืออีกหนึ่งหน้าที่ของ trapezius ฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่พูดถึงสะบักนะครับในคลิปเนี่ยก็คือ พี่หมายถึงการทำงาน 2 มัดหลักๆเนี่ย ใหญ่ ๆ เลย ประมาณนั้นเราจะได้เข้าใจตรงกัน ทีนี้แล้วถ้าเป็นปีกล่ะ มันจะทำงานยังไง โอเค เอางี้สมมติ เอามือซ้ายจับปีกขวา อย่างนี้ แล้วก็วาดแขนขึ้นมา เนี่ยเองรู้สึกไหมว่าเฮ้ยช่วงปีกอ่ะมันถูกเหยียดตัวขึ้นเนี่ย ลากขึ้นลากลงใช่ อันนี้คือการทำงานของปีกหลักๆเลย ฉะนั้นเนี่ยเรารู้ละอ๋ออันนี้ปีกนะอันนี้สะบักนะ ทีนี้การทำงานของสะบักล่ะ มันจะทำงานยังไง เอาง่ายๆโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น concept เนี่ยจริงๆพี่ทำคลิปเกี่ยวกับ concept ของสะบักกับปีกไว้แล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปปกคลิปไว้ให้เองจะได้ไปดูตามต่อได้นะครับโอเค ถ้าเป็นสะบักเนี่ย กับปีกเนี่ยมันจะแยกการเคลื่อนไหวออกจากกันพอสมควรนะครับถ้าเป็นสะบักเนี่ย เวลาเรา set up เนี่ย ง่ายๆเลยคือในช่วง end range ของเราเนี่ยมันจะมีการพาศอกเลยแนวเส้นลำตัว มันจะมีการพาศอกเลยแนวเส้นลำตัวอ่ะนึกภาพง่ายๆนึกภาพง่ายๆถ้าสมมุติว่า เราจะสมมุติทำไมวะ <laughs> โอเคอ่ะยกแขนนี้อยู่ อันนี้เป็นปีกถูกป่ะเนี่ยเป็นปีก ยกแขนแบบนี้อยู่ทีนี้ถ้าเราอ่ะ พาศอกไปทางด้านหลังจริงๆอ่ะการพาศอกไปด้านหลังแบบนี้ ก็ใช้ปีกด้วยเช่นเดียวกันนะสมมุติว่าเรานึกภาพว่า load มันอยู่ข้างหน้าเราอย่างนี้เราพยายามดึงมันมา แต่เมื่อใดก็ตามที่แนวศอกเลยเส้นลำตัวแล้วอกยืด เราจะเห็นว่าศอกเลยเห็นปะอย่างเงี้ยศอกเลยแนวเส้นเห็นปะอกยืด รู้สึกส่วนไหนทำงาน รู้สึกส่วนไหน contract เข้าหากัน ไม่ใช่ปีกนะสะบักถูกปะรู้สึกว่าสะบักมันบีบมันแพ็คเข้าหากันเนี่ย หลังด้านในมันแพ็คเข้าหากัน ฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติโดยส่วนใหญ่นะต้องบอกอย่างนี้โดยส่วนใหญ่ถ้าการเคลื่อนไหว ของแนวศอกเนี่ยเลยแนวเส้นลำตัวแล้วมีการอกยืดมากเท่าไหร่ load จบ load ระยะจบอะหรือช่วง end range อะมันจะไปจบที่ สะบัก ซะส่วนใหญ่ โอเค ทำไมพี่ถึงพูดถึงช่วง end range ทำไมพี่ถึงไม่ได้พูดถึง full range หรือ full ROM of motion พี่จะบอกว่า full ROM เนี่ย หรือการเคลื่อนไหวเต็มระยะเนี่ย ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป เราจะต้องทำความเข้าใจเรื่อง active ROM คำว่า active ROM เนี่ยก็คือว่า ระยะการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อนั้นๆเนี่ย จบที่ระยะที่เท่าไหร่ ก็คือสมมุติว่า อย่างของปีกอะอย่างนี้เรายืดแขนมาอย่างนี้โหลดดึงเราไปข้างหน้า อกยืด ระยะของปีกเนี่ยถ้าเราดึงมาเนี่ย เราจบที่เท่านี้ แนวศอกไม่เลยแนวเส้นลำตัว ล็อกลำตัวไว้ อันนี้โหลดจะจบที่ปีก แต่ว่าถ้าดึงมาอย่างนี้ อันนี้โหลดจบที่สะบัก ฉะนั้นเนี่ยคำถามเนี่ยถ้าเราอยากฝึกอะไร เป็นหลักเราก็ควรให้ช่วง end range ของมันเนี่ยจบที่ระยะนั้น ซึ่งการทำงานเนี่ยของกล้ามเนื้อตั้งแต่จุด A ไปจุด B เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้อง full range มันอาจจะเป็น active range ก็คือ เราจบแค่ตรงนี้เพื่อเอาปีก ถ้าเราต้องการฝึกปีกเราจบแค่ตรงนี้เพื่อเอาปีก อันนี้คือactive ROM ของกล้ามเนื้อปีก แต่ถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะเป็น full range of motion ก็คือกลายเป็น จบที่สะบัก end range ที่สะบักตามทันกันนะ โอเค คอนเซปต์หลักๆเนี่ยก็ไปละ ก็คือแนวศอกเลยแนวเส้นลำตัว ทีนี้เนี่ยในความคิดของพี่นะครับที่เฮ้ยทำไม lat pull down ไม่ใช่ท่าฝึกปีก นั่นเพราะว่าองศาของนิ้ว เป็นเรื่ององศาของนิ้วอ่ะ เรามายกแขนกันต่อนะครับเฮ้ย ในคลิปเนี้ยพี่อยากให้เองพวกเองทั้งหลายลองทำตามนะเว้ยเองจะได้อะไรเยอะมาก ถ้าเองฟังเดี๋ยวเองอาจจะไม่ get แต่อยากให้ลองทำตามโอเค เหมือนเดิม มือซ้ายจับ แล้วก็วาดแขนขึ้น วาดแขนขึ้นมาตรงๆเนี่ย เองจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่า นิ้วโป้งของมือขวาเนี่ยของเราเนี่ย เวลาเรามือคว่ำมาอย่างเงี้ยเรายกแขนขึ้นมาเนี่ย องศาของมันจะชี้ไปที่เลข9นาฬิกา พี่อยากจะให้พวกเองทั้งหลายแหล่เนี่ย จินตภาพตาม หลังจากนี้เนี่ยพี่จะให้เองเนี่ยหมุนองศาของนิ้วโป้ง และให้เองจินตภาพว่าแขนทั้งแขน คือโลหะแท่งเดียว แขนทั้งแขนคือโลหะแท่งเดียว หมุนองศาของนิ้วโป้งตาม ซึ่งหัวไหล่มันจะเป็นจุดหมุน พี่จะให้หัวไหล่เป็นจุดหมุนนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เองทำตาม มือซ้ายจับ มือขวายกขึ้น โอเค ก็เลข9อยู่ เลข9นะ เองทำตามไหมนะ9 10 10นาฬิกา10นาฬิกามา11 11อกยืดนะ อกยืดตลอดนะ11ละ12พอ12เนี่ยจะเป็น นิ้วโป้งชี้ขึ้นแล้วนะ จากนั้นเลข1อกยืดเหมือนเดิม เลข2รู้สึกอะไรต่างกันไหม เองจะรู้สึกว่าเมื่อใดก็ตามที่แนวองศาของนิ้วโป้ง ชี้ออกไปทางด้านนอก โดยที่มุมศอกอ่ะมันถูกล็อกเคลื่อนไหวตามอย่างเงี้ย มองเห็นปะ นะมุมศอกจะเคลื่อนไหวตาม ถ้า องศาของโป้งอยู่ทางแนวทางด้านนอก การ contract ปีกจะถูกเอื้อให้ทำงานมากขึ้น ตามทันไหม ตามทันไหมอ่ะ เองลองตอนแรกมาแบบนี้ เลข9แล้วเปลี่ยนเลยเป็นลองเป็นเลข1หรือเลข2นาฬิกา เองรู้สึกเลยว่าไอ้เหี้ย feeling contraction ที่ปีกมันเกิดมากขึ้น ใช่ ใช่ อ่ะทีนี้พักเรื่องนี้ไว้ก่อน พักเรื่องนี้ไว้ก่อน เมื่อกี้พี่พูดถึงองศาของนิ้วโป้งถูกป่ะ ตอนนี้โอเค เปลี่ยนใหม่แล้วนะ พี่จะให้เองล็อกไปที่1นาฬิกาก่อน แต่พี่จะพูดถึงองศาของแขนในการวาดขึ้น ทุกครั้งน่ะก่อนหน้านี้ที่เราวาดขึ้นน่ะเราจะวาดขึ้นที่ 12นาฬิกาก็คือขึ้นตรงแบบนี้ถูกป่ะ พี่จะให้เองขึ้นโดยที่เปลี่ยน ทิศองศาของแขน <coughs> โอเค คือถ้าสมมุติว่าดูในคลิปเนี่ยมันอาจจะกลับด้านนิดนึงนะฉะนั้นเองฟังจากที่พี่พูดแล้วกันโอเคมือจับเหมือนเดิม ล็อกนิ้วเป็นเลขหนึ่งอกยืด วัดขึ้นอยู่ เปลี่ยนเป็นช่วงแขนองศาเป็นเลขหนึ่ง ช่วงแขนองศาเป็นเลข2นาฬิกา ช่วงแขน เป็น3นาฬิกา ลองทำตามเลย มึงจะรู้เลยว่าไอ้เหี้ยพอไปถึงเลข3นาฬิกา feeling contraction ที่ปีกมึงหายไปหมดเลย ตามทันปะ feeling การ contraction ที่ปีกเองหายหมดเลย นั่นจึงแปลได้ว่าเมื่อใดก็ตามที่แนวศอกมันเปิดออกไปทางด้านข้าง มันยิ่งทำให้ปีกถูกลดทอนการใช้งาน อันนี้ข้อ2นะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรตอนแรกองศาของนิ้ว ทิศทางของมุมศอกองศาของนิ้ว ข้อที่2เนี่ยคือทิศทางของมุมศอกยิ่งศอกออกไปด้านแนวด้านนอก การ contract ปีกเนี่ยจะถูกลดทอนลง ข้อ3 ข้อ3อ่ะทีนี้อกยืดเหมือนเดิม ล็อก นิ้วโป้งเป็นเลข1นาฬิกาวาดขึ้นที่12กลับมา12เหมือนเดิมไหมนะ12เหมือนเดิม ล็อกไว้ ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่จากการที่เราวาดแขนขึ้นเป็นส่งแขนไปข้างหน้า จนไหล่เริ่มห่อ อ่ะนะเริ่มนะ ส่งไปข้างหน้าส่งไปข้างหน้าเรื่อยๆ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 พอไหล่เริ่มห่อรู้สึกไงบ้าง การ contract ปีกหายไปถูกป่ะใช่ ฉะนั้นเนี่ยข้อ3เนี่ยคือถ้าเราเนี่ยมีการ lock out ของสะบักเนี่ย การ contract ปีกจะเกิดแต่เมื่อใดก็ตามที่มึงคลายสะบักเว้ย การ contract ปีกจะหายไปไม่ได้ถูกลดทอนนะมันจะหายไปเลย มันจะหายไปเลย <coughs> 3ข้อนะ โอเคทีนี้ลองมาดูการฝึก lat pulldown ที่คนทั่วไปแม่งฝึกกัน โอเคไม่อยากจะบอกว่าผิดนะแต่ว่าต้องการที่จะชี้แจงให้เห็นว่าเฮ้ย ถ้าเราอยากได้แบบนี้ลองปรับแบบนี้ไหมลองแบบนั้นไหมมันจะดีขึ้น คือไอ้เหี้ยกูไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมึงผิดมึงผิดมึงผิด no ไม่ใช่ แต่ว่าต้องการที่จะชี้แจงว่าเฮ้ยมันดีกว่านี้ได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบเหี้ยมึงเอาคลิปกูไปแบบไปบอกว่าเฮ้ยมึงต้องทำอย่างนี้พี่อาร์บอกมึงทำผิด ไอสัตว์กูรู้กูด่าเละเลยนะ ความรู้ไม่ใช่เอาไว้ขิงกันนี่ ความรู้มันเอาไว้ให้ประโยชน์ ไม่ใช่ไว้ขิงขิงมันเอาไว้ใส่แค่ในโจ๊กก็พอ นึกออกไหมอ่ะ พอทีนี้ เรามาดูเรื่องของท่า lat pull down ที่หลายๆคน เข้าใจกัน ที่นิยมใช้กันใช้คำนี้ที่นิยมใช้กันคือ จับบาร์ก้านแบบนี้ วาดรูปสวยไหม <coughs> จับบาร์ก้านยาว แอนอกรับอย่างนี้เลย หนึ่ง องศาของนิ้ว มือขวาไปที่9นาฬิกา ถูกป่ะหลายคนจะเป็นแบบนี้ไปที่9นาฬิกาส่วนมือซ้ายไปที่3นาฬิกาอันนี้หนึ่งนะแถมเวลาที่ดึงเนี่ยด้วยบาร์ก้านยาวเนี่ยไม่มีใครเก็บศอกโดยส่วนใหญ่จะกางศอกออกใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่พอกางศอกออกเนี่ยเป็นข้อ2องศาของศอกเมื่อใดก็ตามที่องศาของศอก ออกห่างจากแนวศูนย์กลาง การ contract ปีก จะถูกลดทอน ข้อ2ละ ข้อ3หลายๆคนเวลาฝึกเนี่ยจะชอบเอนตัวไปมาแบบเนี้ยสมมุตินะคลายตัวก็เอนไปข้างหน้าแล้วก็จังหวะหดตัวหรือว่าจังหวะออกแรงเนี่ยยืดอกรับเอนตัวไปข้างหน้ายืดอกรับอย่างนี้ แล้วก็หลายๆคนที่เป็นลูก train พี่ใหม่ๆพี่ก็ถามว่าเฮ้ยทำไมมึงถึงฝึกแบบนี้หรอ เกือบทุกคนบอกว่าเวลาที่เอนตัวไปข้างหน้าในช่วงคลายตัวเนี่ย ในช่วงจังหวะที่กล้ามเนื้อคลายตัวเนี่ย เขารู้สึกเขา feel ดี เขารู้สึกว่า feel เข้าปีกดีแต่ความจริงไม่ใช่ ความจริงไม่ใช่ หลายคนจะเข้าใจผิดเรื่องของ feeling <coughs> การที่เราเอนตัวไปข้างหน้าเนี่ย เอนตัวไปข้างหน้าแบบเนี้ย คำถามสะบักคลายหรือสะบักล็อก เวลาเราดึงอย่างเงี้ยแล้วเอนตัวไปข้างหน้าอย่างนี้ แล้วมันดึงแขนดึงศอกเราเลยขึ้นไป สะบักคลายหรือสะบักล็อก สะบักคลาย พอสะบักคลายอ่ะปีกทำงานไหม ไม่ปีกถูกลดทอนเว้ยปีกถูกลดทอน แล้ว feeling หรือความรู้สึกที่ หลายๆคนเข้าใจกันว่าเฮ้ยเรารู้สึกตรงเนี้ย เรารู้สึกนะเรา feel นะ feel จากอะไร feel จาก stretching ที่มันน้ำหนักมันดึงเราขึ้นไป feel จากการ stretching หรือยืดเหยียด จากน้ำหนักที่ดึงเราขึ้นไป แต่ไม่ใช่ feel จาก load ที่ปีก เพราะอย่าลืมว่าเมื่อใดก็ตามที่สะบักเราคลายปีกไม่ได้ active ปีกไม่ได้ active อย่างเงี้ย ปีก active ไหมอะไม่ นึกออกปะแต่แค่เปลี่ยนจากแนวเนี้ยเป็นแนวนี้ มันแค่ดึงเราขึ้นไป มันเป็นความรู้สึกถึงการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แต่ไม่ใช่ feeling ของ load ที่ปีกถูกกระทำ ต่างกันนะต่างกันนะ ฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบจริงๆเนี่ย การฝึกแบบเนี้ย ในระยะจบอย่างเงี้ย มันจะไปลงสะบักซะมากกว่า มันจะไปลงสะบักซะมากกว่าแต่ว่าถ้าถามว่าเฮ้ย แล้วถ้าอยากให้โดนปีกจริงๆทำยังไง พอทำได้อยู่ใช้คำว่าพอทำได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันแบบว่าถ้าเป็นบาร์ก้านยาวนี่แม่งไม่มีทางโดนปีกเลยโนยังพอทำได้อยู่แต่ว่าถ้าถามว่าโดนปีกเต็มๆไหมก็อาจจะไม่ได้แบบถึง 100% ขนาดนั้นแต่ว่ามันพอทำได้ยังไงบ้างโอเค จากที่เรากางศอกออกงี้ฮะกว้างๆงี้เป็นเก็บศอกมาข้างหน้า บาร์ก้านยาวเนี่ยเก็บศอกมาข้างหน้าแบบนี้ แล้วพามันลงมา โดยที่ไม่ต้องให้มันลงลึกจนศอกเนี่ยเลยแนวเส้นลำตัวคือลงมาเท่าที่ลงได้ ให้จังหวะ end range เนี่ย ปีกยัง active อยู่ปีกยังทำงานอยู่ ไม่ต้องดึงลงมาปุ๊บอย่างนี้เลยถ้าเลยเนี่ย ระยะจบมันไปลงสะบัก
ใจว่าเข้าใจถูกรึเปล่า
เอา <laughs> Apple Watch อะไรเนี่ยอ่ะ ลงมาเงี้ยแค่นี้ แล้วจังหวะคลายตัวก็ล็อกตัวไว้ไม่ต้องเอนตัวไปมา การเอนตัวไปมายิ่งทำให้ ปีกถูกลดทอนมันเหมือนกับว่าเราฝึกหนึ่งครั้ง พักอีกหนึ่งครั้งถ้าสมมุติฝึก15ครั้งก็คือฝึก15ครั้งพัก15ครั้งเลย มันถูกพักจากการยืดเหยียด ตามทันปะมันถูกพักจากการยืดเหยียดตัวไปข้างหน้า แต่ถ้าเราล็อกตัวไว้อย่างเงี้ย เราดึงลงเก็บศอกไว้ โหลดไม่หายนะ โหลดไม่หาย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เล่นบาร์ก้านแล้วโดนมากขึ้นใช้คำว่าโดน โดนก็คงไม่ใช่ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ฝึกบาร์ก้านยาวแล้ว force แรงให้ปีกทำงานเพิ่มขึ้น อีกหนึ่งวิธีแต่ก็อาจจะไม่ใช่ the best way จริงๆอาจจะไม่ใช่ way ที่ดีที่สุด โอเค มันก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยพี่อาไอ้เหี้ยมึงพลาดมาขนาดนี้ฮะ แล้วสรุปว่ากูต้องใช้ handle แบบไหนจับแบบไหนระยะแบบไหน ถึงจะดี โอเค ได้ มาทำความเข้าใจกัน โอเค อันแรกคือบาร์ก้านยาวมือคว่ำไปแล้ว อันที่สองเนี่ยถ้าเป็น grip แบบ ระยะ grip เนี่ยประมาณ medium grip แต่ว่ามือตั้งแบบ hammer แบบนี้ เข้าปีกไหมพี่อ่ะเข้าปีกไหมพี่ บอกเข้าอยู่ เข้าอยู่แต่ต้องเข้าใจว่าเมื่อเราเนี่ยจับปีกแบบนี้เนี่ย มุมศอกอ่ะ มันเปิดออกด้านนอกได้ง่าย ตามทันว่ามุมศอกมันเปิดออกด้านนอกได้ง่ายคือต่อให้แบบนี้นะแต่แนวข้อพับศอกมันเปิดออกด้านนอกได้ง่าย มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ นิ้วโป้งมันจะเป็นแนวตั้งฉาก มันไม่ได้เปิดออกด้านนอก ถามว่าเข้าไหมยังเข้าอยู่ ยังเข้าอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ 100% ที่แบบว่าเราจะพยายาม force ปีกให้ทำงาน ถามว่ายังเข้าอยู่ไหมยังเข้าอยู่ แล้วถ้าเป็น V grip แบบพี่ มือใกล้กันเลย มือใกล้กันเลยเข้าอยู่ไหมเข้าอยู่แต่ load บางส่วนมันจะถูกกินไปกับปลายแขนเพราะว่า เมื่อเราเนี่ย จับ handle ที่มันค่อนข้างใกล้กันแบบนี้ นิ้วเข้าหากันแบบนี้ มันมีความเป็นไปได้สูงที่เราจะ force แรง ที่ปลายแขนในการดึงลงมา มันมีความเป็นไปได้สูง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็น close grip ล่ะเป็นแบบว่ามือหงายจับมือหงายนะเข้าไหม เข้าอยู่ เพราะว่าองศาของนิ้วมันเปิดออกด้านนอก องศาของนิ้วมันเปิดออกด้านนอกแต่ว่าด้วยความที่เวลาเราจับเนี่ยแล้วศอกมันตั้งฉากกับ มุมข้อมือพอดีบางทีโหลดมันก็จะไปลงไบเซปกับปลายแขนเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยในการดึงลง ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะบอกกูบอกก่อนเลยนะไอ้เหี้ยไม่ผิดไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่แค่บอกว่าถ้าจับแบบนี้ force แรงแบบนี้ได้อะไรแตกต่างกันแค่ไหน อ่ะทีนี้แล้วถ้าเป็นมือคว่ำล่ะ มือคว่ำล่ะก็โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันเพราะว่ามุมศอกอะถูกเก็บแต่พอมุมศอกถูกเก็บอย่าลืมแนวองศาของนิ้วโป้ง มันเข้าหาศูนย์กลาง ก็โดนเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่อะไรนะ concept มันมี 2-3 อย่าง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา lock out ได้บางอย่าง เราถูกบางข้อเราอาจจะไม่ได้แบบว่าถูกเป๊ะๆมันก็อาจจะได้ประมาณนึงใช้คำนี้ แล้ว ในความคิดของพี่อา การจับ grip แบบไหนที่เข้าที่สุดในมุมพี่นะในมุมพี่นะ คือต้องบอกแบบนี้พี่ใช้คำว่าในมุมพี่คือพี่ไม่อยากแบบบอกว่าไอสัตว์กูถูกที่สุด กูถูกต้องพวกมึงต้องเชื่อกูโนไม่ใช่ ก็ ฟังตกผลึกเอาไปคิดเชื่อไม่เชื่อไม่ซีเรียสจริงๆจะแย้งก็ได้ก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าที่ทำอยู่เนี่ยไอ้แค่กูไม่ได้ต้องการมา discredit ใคร ไม่ได้มาอวดโชว์ power แต่คือกูอยากให้พวกมึงเนี่ยแหละอยากให้คนที่ตามเนี่ยแหละว่า สิ่งที่กูทำมันมีประโยชน์กับพวกเขาบ้าง แค่นั้นเลยจริงๆอ่ะโอเคเข้าเรื่องอีกเข้าเรื่อง <laughs> สักทีอ่ะ grip แบบไหนที่ ที่เป็นที่พี่ชื่นชอบที่จะฝึกแล้วแม่งเข้าแบบ เข้าปีกจริงๆเป็น grip แบบหงายมือ แต่เป็นหงายมือแล้วนิ้วโป้งเปิดออกด้านนอกเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปให้นะครับในกรณีของคนที่ไม่มี grip แบบนี้หรือว่าที่ยิมไม่มี grip แบบนี้เนี่ยสามารถหาตัวกล้วยส้มนะครับก็สามารถไปซื้อตาม Shopee อะไรเงี้ยได้ก็มันจะสามารถ set up ให้ มุมมือของเรา มันได้ตามแนวนะครับโอเค มันจะเป็น grip แบบเวไทเทเนียมจริงๆพี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ lat pull down ฝึกปีกไปแล้วอันนี้ก็จะขออีกรอบหนึ่งแต่ว่าในคลิปนี้ detail จะละเอียดกว่า โอเค ถ้าเป็นมุมแบบนี้เนี่ยมุมเวไทเทเนียมเนี่ยที่เปิดนิ้วออกด้านนอกเนี่ย เราจะเห็นว่าพี่จะเขียนเลยองศา อันนี้คือเลข12นาฬิกา11 10 1 2ฉะนั้นเนี่ย จะเป็นมุมจับแบบไหนก็ได้ขอให้มันออกไปโซนนั้นนอกเล็กน้อย มือซ้ายก็ถ้าไม่11ก็10ก็ได้หรือมือขวาไม่1ก็2ก็ได้ ในทิศนาฬิกา มันจะเอื้อให้ปีกออกแรงได้มากขึ้น มันจะเอื้อให้ปีกออกแรงได้มากขึ้น ลองดู แล้วก็ในจังหวะที่ดึงเนี่ยพี่ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยพยายามเนี่ยสมมติอันนี้เป็นภาพที่พี่เขียนไว้ใช่ไหม เราก็จะล็อกตัวไว้ก็คือจังหวะที่ เราคลายตัวเนี่ยเราก็จะล็อกตัวไว้เช่นเดิม load มันดึงขึ้นแต่ว่าการที่เราล็อกตัวเนี่ย สะบักเรากดลง พอกดลงเนี่ยปีก active นั่นเท่ากับว่าจังหวะคลายตัวเนี่ยปีกก็ยังต้องทำงาน เพื่อสู้กับแรงดึง gravity ตรงนี้ นึกออกปะเพื่อสู้กับแรงดึง ฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าในน้ำหนักเท่าเดิมเนี่ยถ้าเองฝึกตัว grip แบบนี้ handle แบบนี้แล้วก็ ล็อกเอาข้อต่อ โดยที่ posture เนี่ยไม่เอนตัวไปนาไปมาเองจะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งหนักขึ้นเยอะเลยใช่เพราะ load แม่งไม่หายเลย load ไม่หายเลย เพราะมึงล็อกตัวไว้ สะบักล็อกไว้เลย ตามทันปะ ฉะนั้นเนี่ย พี่ว่าแม่งลึกมากเลยเว้ยต้องบอกงี้เลยแต่หลายคนอ่ะที่แบบเฮ้ยพี่ผมทำแบบนี้แล้วผมยังรู้สึกปีกอยู่บอกเลยนะที่มึงรู้สึกไม่ใช่ปีกแต่เป็น teres major teres major คือส่วนไหนคือส่วนมัดที่อยู่เหนือปีกอีกทีหนึ่ง มันจะอยู่ด้านบนปีกอีกทีหนึ่ง คนที่ฝึกแต่บาร์ก้านยาวอ่ะแล้วบอกว่าเนี่ยคือปีกเนี่ย ทรง body ของเขาที่ออกมาเนี่ยมันจะออกมาแต่ปีกแบบว่าใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเอ็งเคยเห็นแก้วมาการเรต้าป่ะ ที่แบบมันจะเรียวอย่างเงี้ยแล้วก็ปลายมันจะบานอยู่ๆก็บานชึกอย่างนี้เลย แต่ว่าถ้าฝึกปีกดีๆเนี่ย เรา contract ปีกดีๆเนี่ย อาจจะใน posture การเคลื่อนไหวแบบนี้ด้วยก็ได้แบบว่าการเคลื่อนไหวแบบที่ล็อกข้อต่อได้นะ ไม่ได้ใช้แบบบาร์กั้นยาวเนี่ย ทรงของปีกเองอ่ะจะกว้างจากฐานด้านล่างได้ดีกว่า ก็ละเอียดนะ <laughs> ก็คนละเอียดเลย จริงๆเรื่องพวกนี้มันเอาไว้แบบว่าเป็นสอนเพื่อเก็บตังค์มากกว่าแหละแต่ก็เอามาแบ่งปันให้พวกเองนะครับใครตกผลึกได้มากก็ได้ไปแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้พวกเนี้ยมันคือบางส่วนที่พี่เอามาสอน เอามาให้ฟรีใช้คำนี้แล้วกันมันคือบางส่วนที่พี่เอามาให้ฟรีซึ่งในเคสที่เด็กๆที่ให้พี่มา train มาดูแลส่วนตัวเนี่ย มันได้มากกว่านี้อยู่แล้ว มันได้มากกว่านี้อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยไอคลิปทั้งหมดที่ทำก็ทำด้วยใจนะอยากให้พวกเองได้มี แหล่งความรู้อีกที่หนึ่ง ที่น่าจะพอเชื่อถือแล้วทำให้เองรู้สึกว่า อันนี้แหละกูสามารถเอามาเป็นคัมภีร์ไบเบิลของมันได้อะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนี้นะคิดอย่างนี้นะก็ ขอให้ น้องๆทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ลองเอาไปทำดูนะครับแล้วก็มี feedback ยังไงเฮ้ยมาบอกกันด้วยก็ดี มาบอกกันหน่อยก็ดีจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่กูทำเนี่ยเหี้ยมันมีประโยชน์กับพวกเองว่ะอะไรแบบนั้นนะครับอ่ะก็ขอให้มีความสุขกับการฝึกแล้วก็เห็นผลกับทุกคน บ๊ายบาย